สวัสดีค่ะ พบกันกับผึ้งเหมือนเดิมนะสำหรับวันนี้ผึ้งก็มีสูตรดีๆเอามาฝากให้กับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะ ใครที่ต้องการดูแลรูปร่าง และก็ให้สุขภาพดีไปในตัว สูตรนี้ห้ามพลาดเลย ผึ้งอยากจะบอกว่าสูตรนี้ดื่มง่ายนะคะ ทุกคนไม่เหม็นเขียวค่ะทุกคนนะ ประโยชน์ของสูตรนี้นะก็คือเขาจะอุดมไปด้วยวิตามิน และก็เกลือแร่ และก็มีไฟเบอร์ที่สูงนะ เพื่อจะไปกระตุ้นเรื่องระบบเผาผลาญไขมันที่สะสม รวมทั้งการย่อยอาหาร และก็กระตุ้นระบบขับถ่ายให้ทำงานเป็นปกติ และที่สำคัญยังช่วยสกัดสารพิษที่ตกค้างในร่างกายของเราให้หมดไปนะ ใครที่อยากจะดูแลรูปร่างให้สวยงามสูตรนี้ห้ามพลาดเลย เพราะว่ามันทำง่ายมากนะคะทุกคนนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาสูตรนี้กันเลยว่าทำยังไงนะ ค่ะ และนั่นก็เป็นสูตรที่ผึ้งหามาฝากให้กับเพื่อนๆนะ ใครที่ต้องการดูแลสุขภาพและรูปร่างให้สวยงาม จัดไปเลยค่ะสูตรนี้ สูตรนี้ดื่มตอนเช้านะคะเพื่อนๆ ดื่มตอนท้องว่างนะ ดื่มวันละแก้วนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสามารถทำสูตรนี้ดื่มได้อย่างน้อยสักครึ่งเดือน จะเห็นผลลัพธ์ที่เปลี่ยนแปลงเลยว่ารูปร่างของเราเนี่ยมันดีขึ้นเว้ยนะ และถ้าเกิดว่าใครสามารถทำดื่มต่อเนื่องได้สัก1เดือนชัดเจนแน่นอนว่าเราสวยขึ้นหุ่นดีขึ้นน้ำหนักก็ลง ประโยชน์เยอะด้วยนะคะทุกคนสูตรนี้นะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจสูตรนี้ก็ทำได้เลยค่ะ ผึ้งแนะนำเลยว่ามันเป็นสูตรที่ดีอีกสูตรหนึ่งสำหรับการดูแลสุขภาพเลยล่ะค่ะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็เจอกันเท่านี้ แล้วยังไงก็เจอกันในคลิปต่อไปเนาะว่าผึ้งเนี่ยจะไปหาสูตรอะไรเอามาฝากให้กับเพื่อนๆ ไว้ดูแลสุขภาพกันนะ แล้วเจอกันค่ะ